สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ นุ้ยเชื่อว่าหนุ่มๆกำลังรอคอยรีวิวอันนี้แน่นอนเลยค่ะ กลิ่นใหม่ของ Montblanc นะคะ Mont Blanc Explorer Ultra Blue ค่ะ และนุ้ยจะมาเปรียบเทียบกับตัวโด่งดัง original ของเขานะคะ ก็คือ Mont Blanc Explorer ค่ะ Mont Blanc Explorer Ultra Blue นะคะ ออกมาเมื่อปีนี้เองค่ะ 2021 นะคะ นุ้ยฉีดเอาไว้ด้านนี้แล้ว และด้านนี้นุ้ยฉีดตัว Original Explorer ตัวปกติเอาไว้นะคะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็น EDP Perfumer มีใครบ้างมีถึง 3 ท่านด้วยกันค่ะ คุณจอร์ดี้ เฟอร์นันเดส โอลิเวีย ปาชูนะคะ แอนโทน ไมซันดูนะคะ โน้ตของเขามี Sicilian Bergamot ค่ะ หรือว่ามะกรูดฝรั่งเนาะ Exotic Fruits แล้วก็ Pink Pepper Middle Note จะมี Sea Notes เพราะฉะนั้นตามขวดสีเลยค่ะ สีฟ้าสดใส ต้องหันให้ความรู้สึกแบบสดชื่น aquatic ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มี Ambergris นะคะ Base note จะมี Woodsy Notes กลิ่นไม้ค่ะ Patchouli Leaf นะคะใบ Patchouli และหนังนะคะ เปิดมาเนี่ยกลิ่นเบอร์กามอตจะขึ้นมาเลย ถึงแม้ว่าเป็น EDP นะ แต่กลิ่นนี้ค่อนข้างเบาสบาย เพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการกลิ่นฉุนรุนแรงค่ะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก อันนี้ Explorer ตอนนี้สเปรย์ค่ะ เปิดมาปุ๊บแล้วดมเนี่ย มีความรู้สึกเอ้ยหวานพอๆกัน แต่ทิ้งไว้แค่ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ กลิ่น Ultra Blue เนี่ยเขาจะจางลงค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้นุ้ยแนะนำให้สเปรย์ให้โดนเสื้อผ้าเลยค่ะ ไม่งั้นจะหายไปค่อนข้างเร็ว คือจะเป็นกลิ่นค่อนข้างติดผิวค่ะ ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นแล้วก็light มากๆ เบอร์กามอตของเขาก็จะไม่ได้หวานมากนะคะ ความเป็น citrus จะเป็น citrus เบาๆสะอาดนะคะ นุ้ยลองเปรียบเทียบกับ Le Labo นะคะเบอร์กามอต22 อันนั้นก็คือเบอร์กามอตแบบ tattoo ชัดมาก มันจะมีความเปรี้ยวสดใสมากกว่า แต่อันนี้ก็ออก citrus เบอร์กามอตในแนวหวานๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้หนักนะคะ ค่อนข้างเหมาะกับการไปเดินป่าเป็นออฟฟิศ scent ที่ดีมากๆ หรือคนเริ่มต้นใช้น้ำหอมและไม่ต้องการใช้น้ำหอมกลิ่นแรง เป็นกลิ่นที่นุ้ยคิดว่าน่าจะเป็น crowd pleaser ค่ะ ใช้ง่ายใช้ไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้ กลิ่นเขาจะ develop โดยการกลิ่น citrus จะค่อยๆลดลงค่ะ และจะมีความออกแนวแบบ aromatic นิดๆนะคะ ที่เขาดีไซน์ไม่ต้องการให้เป็น citrus aromatic ซึ่งค่อนข้าง aromatic ออกแนวเขียวๆ ไม้ๆ นิดๆนะคะ โชยขึ้นมาเบาๆทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นที่นุ้ยค่อนข้างชอบมากนะ Tom Ford Costa Azzurra ปี 2021 นุ้ยรีวิวไว้ตรงนี้นะคะ ดีมากๆกลิ่นนั้นนะคะ กลิ่นนี้จะให้อารมณ์hint แบบนั้นหน่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ 15 นาทีค่ะ และกลิ่นเนี่ยจะค่อย develop ความเป็นหนังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนังไม้ Citrus เนี่ยจะอยู่ข้างหลังเบาๆ กลิ่นสุดท้ายบนผิวนุ้ยนะคะ จะออกแนวหนังกับไม้มากกว่า แต่เป็นหนังที่ออกแนวชิลๆเบาสบาย และเป็นหนังในโทนเดียวกับไม่น่าเชื่อนุ้ยเพิ่งรีวิวไปเอง Burberry Brit Rhythm for Him ค่ะ จะเป็นหนังในโทนนั้นแต่ว่าออกแนวเบาสบายอ่ะไม่ได้ออกแนว dark Rhythm เนี่ยเขาจะออกแนว dark คือเข้มๆนิดนึง แต่เนี่ยเขาปรุงออกมาให้ค่อนข้างใส เพราะว่ามี sea note เนาะและกลิ่น ambergris บนผิวนี้ค่อนข้างชัดเจนด้วย ก็ เป็น ambergris ที่ค่อนข้างโอเคแต่ว่านี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็น ambergris หอมแบบ Sauvage นะคะ รวมๆแล้วเป็นกลิ่นที่สำหรับนุ้ยคือโอเค ที่อเมริกานะคะ ราคาเขาเท่ากับตัว Explorer EDP เลยค่ะ 30 ml 60 เหรียญ 60 ml 78 เหรียญ และ 100 ml 98 เหรียญนุ้ยคิดว่าที่เมืองไทยก็น่าจะราคาเท่ากันนะคะ นุ้ยเห็นที่เมืองไทยยังไม่มีขายเลยนะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆอาจจะลองเช็คดูก็ได้ นุ้ยเช็คทั้ง Central Sephora แล้วก็ King Power ยังไม่มีรุ่น Ultra Blue นะคะ แต่ว่ารุ่น Explorer ธรรมดา 100 ml อยู่ที่ประมาณ 2,840 บาท เพราะฉะนั้นคิดว่า Ultra Blue ก็จะน่าจะราคานี้ค่ะนุ้ยรู้ว่าตัว Mont Blanc Legend EDP ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ ปี 2021 เนี่ย มีแล้วที่เมืองไทย ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากฟังรีวิวจากนุ้ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ กด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ นี้มาเทียบกับตัว Original เขากัน เปิดมาคือออกไปคนละแนวแบบแตกต่าง คือ Explorer เนี่ย อย่างที่เรารู้กันอยู่ เขาโด่งดังเพราะว่าเวลาดมแล้วเราจะรู้สึกถึงCreed Aventus เนอะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นความเป็นคล้ายๆสับปะรด woody หนังหน่อยๆ อยู่ในเนี้ย แต่อันเนี้ยเขาจะไม่ใช่หวานในทำนองสับปะรดอะค่ะ เขาจะหวานเบาๆ ไม่ได้เน้นหวานด้วยซ้ำไปช่วงแรกอะอาจจะรู้สึกหวานที่สุดแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้หวานนะ ในขณะที่ Explorer เนี่ยจะหวานในทำนองสับปะรดอยู่ตลอดเวลาและกลิ่นจะ develop ทำนอง woody กับหนังว่ามันจะมีความกลมกล่อมไม่ dry เท่าค่ะ กลิ่นอันนี้ไม่ละมุนละม่อมเท่าอะค่ะ ไม่ใช่กลิ่นที่ sharp นะ แต่ถ้าเทียบกับอันนี้มันเหมือนกับมีความเป็น amber นวลๆมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นความเป็นหนังความเป็นไม้เขาจะออกแนวกลมๆนวลๆหวาน คนส่วนใหญ่น่าจะชอบ Explorer ตัวธรรมดามากกว่า เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีดูมีแรงดึงดูดมากกว่าค่ะ กลิ่น Ultra Blue เนี่ยจะออกแนวสดใสสบายๆ เหมือนออฟฟิศเซ็ตดู conservative มากกว่า เหมือนกับไม่ชอบกระตกกระตากไม่ชอบให้ใครรู้ว่าเราฉีดน้ำหอมอะไรวันนี้แต่ว่า ตัว Explorer ธรรมดาเหมือนกับคนที่ต้องการ attention ต้องให้การให้คนรู้ว่า เนี่ยฉันแต่งตัวแบบนี้หรือเอาไว้ดึงดูดเหมือนไปเวลาไปเที่ยวอะค่ะ ถ้า จะมี 2 ตัวนี้ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่ากลิ่นไม่ได้เหมือนกันเลยคนละแนวไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถมีทั้ง 2 ตัวได้ ถ้าจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะนุ้ยคิดว่าเลือก Explorer Original ดีกว่าค่ะ เพราะว่ากลิ่นติดทนแล้วก็ชัดเจนกว่ามาก ตัว Ultra Blue อ่ะกลิ่นบนผิวนุ้ยนะคะ อยู่ได้ประมาณแค่ 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้าสเปรย์ให้โดนเสื้อผ้าอย่างเช่นโดนสเปรย์บนไหล่อะไรเงี้ยนะ กลิ่นก็จะติดไปได้ถึง 8 ชั่วโมง แต่เป็นแบบจางๆ ติดผิวอะค่ะ ในขณะที่ Explorer เนี่ย EDP เขาจะชัดเจนมากกว่า ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ตั้งแต่เช้าจรดเย็นหรือว่าไปเที่ยว ถ้าใช้ไปเที่ยวคือสเปรย์ให้เยอะหน่อย ถ้าใช้ไปทำงานก็คือสเปรย์ให้น้อยหน่อยแค่นั้นเอง ในขณะที่ตัว Ultra Blue นี่รู้สึกว่าไม่ได้เหมาะกับงานกลางคืนเลย เพราะว่ากลิ่นเบามากและเป็นกลิ่นในออกในทำนองบุคลิกชิลๆ ถ้าจะต้องเลือกขวดใดขวดหนึ่งก็แนะนำ Explorer EDP นะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยลองทั้ง 2 กลิ่นบ้าง ชอบอันไหนมากกว่ากันคอมเมนต์กันมาข้างล่างนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย